สวัสดีค่ะวันนี้เด็กจิ๋วนิวทอยนะคะกลับมาอีกแล้วค่ะวันนี้เด็กจิ๋วนิวทอยค่ะ <coughs> จะมาแนะนำขนมญี่ปุ่นนะคะวันนี้ขอเสียงตบมือต้อนรับแค่พูดเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแค่บุญค่ะ
สวัสดีค่ะ
ประกอบก็จะมี
มีแก้วแก้วต้องเอาของเราเอง
แก้วค่ะ
มีนม มีช้อน แล้วก็มีไม้แหลมๆ แล้วของเขาจะมีมาให้ก็คือเป็นซองเนี่ย มีสีเหลืองสีฟ้า
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวคุณแม่ขอดูแป๊บนึงนะคะ แล้วก็มีเหมือนกับแม่พิมพ์อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวต้องตัดออกมาดูก่อนค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะตัดเลยไหมคะ
เราเริ่มตัดกันเลยค่ะ
ต้องตัดดีๆนะคะ อย่าให้ direction หายนะคะ ไม่งั้นคุณแม่ทำไม่ได้นะคะตัดตรง
แล้วเขาบอก
รอยประตรงนี้ค่ะ นี่นี่นี่นิ้วคุณแม่เอาไว้นะคะ อืม โอเค มีอะไรบ้าง ดูมาดูเลย
นี่
อ้าวคว่ำพิมพ์อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงนี่เป็น shinjang เห็นไหมคะ หน้า shinjang อ่า แล้วส่วนอันนี้เป็นส่วนประกอบของ shinjang ก็จะมีหมวก มีแว่น แล้วก็มีตา เดี๋ยวก็เอามาประกอบกันได้ อ่า นมหนึ่งร้อยซีซีนะคะ เราหนึ่งร้อยซีซีเท่าไหร่ไม่รู้ แต่อันเนี้ยมัน มันสองร้อยซีซี ถ้าเราจะเอาร้อยซีซีเราเอาแค่ไหนของอันนี้คะ
ครึ่งนี้ตรงนี้
ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งตรงไหนดีอะ
ตรงนี้นะคะ
แถวๆนี้แล้วกันเนาะ เพราะ
ขาวัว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 
ขาวัวอุ้ย ขาวัวมันจะเกินครึ่งนะ แม่ว่าเอาสักจมูกวัวแล้วกันนะคะ โอเค เลยค่ะ โอเค โอเค อ่ะ ต่อไปใส่สีส้ม ระวังค่ะ โอเคเลยค่ะ เราจะไปเข้าไมโครเวฟ สามสิบวินะคะ
ยังกินไม่ได้ค่ะ
อืม คนๆหนืดๆ อ่ะ ดมค่ะ ดม
มันต้องหนืบหนืบไหนไม่เห็นหนืบเลย
ดมค่ะ ดม เป็นยังไงคะ
ไม่เห็นหนืบนะ
หอมนะ อ่ะ ใส่ไมโครเวฟค่ะ มาเร็ว
มาเร็วสองสามเอาเอาออกไปเลย
เอานับเวลา นับหนึ่งถึงสามสิบ หนึ่ง ยี่สิบพอ
สอง
สาม สี่ ห้า
ห้า
หก
หกยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ด อ่ะ โอเค ออกมาแล้วค่ะ อ้าว เป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวนะร้อนไหมคะอุ้ยร้อนค่ะ
ไหนขอดูหน่อยค่ะ
ร้อน
ขอดูหน่อยค่ะ
นี่ค่ะ แล้วเขาก็บอกให้คนค่ะ คน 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 คนค่ะ ร้อนไหมคะ ไม่ค่อยร้อนแล้ว หยอดลงไปได้แล้วค่ะ
คือต่อไปนะคะเดี๋ยวเราก็ไปแช่ตู้เย็นค่ะแต่ว่าประเด็นคือเราไม่รู้นะคะว่า สองถึงสาม ชั่วโมงหรือ สองถึงสาม
นาที
นาทีนะคะ
ซึ่งคุณแม่คิดว่าต้องเป็นชั่วโมงค่ะ เพราะว่าการที่ทำให้พุดดิ้งมันแข็งอ่ะ เราควรจะต้องแช่เป็นชั่วโมงนะ ไม่น่าเป็นนาที แต่ทีนี้ปัญหาหนักกว่านั้นอีก ใส่ซะเต็มเปี่ยมแล้วจะยกไปตู้เย็นยังไง ยกไปตั้งหกแน่ๆเลยอ่ะ เดี๋ยวเอาจานเอาจานมาลองดีกว่านะ ถ้าหกมันจะได้หกในจานดีไหมคะ โอเค
นี่นะคะพุดดิ้งที่เราแช่ไว้ที่ตู้เย็นนะคะแข็งแล้วค่ะเห็นไหม
ผ่านไปกี่วันคะแคมูล
เนื้อจะนุ่มมากเลยค่ะ
จริงๆแล้วอ่ะเข้าแค่สองสามชั่วโมงแหละวันนั้นมันดึกแล้วเราก็ไม่ได้มีเวลาถ่ายต่อเราแช่ไว้สามวัน <laughs> จนมันตึงผิวมันยุบลงไปเลยมันตึงเกินนะคะ
ต่อไปเราจะทำหน้ามันนะคะ
นี่คืออะไรคะ
หน้ามันไงคะ หน้าหมา แล้วนะคะก็จะตักน้ำใส่ช่อง A นะคะให้เต็มค่ะแล้วก็จะใส่นี่นะคะตัดซองสีฟ้าใส่เลยนะคะ ไม่จะสินตัดเป็นโค้งๆไม่ต้องน้ำน้ำเท
อ่าเสร็จแล้ว เออมันต้องเอาไปผสมกันค่ะแล้วน้องพิมก็
เทเลยนะ
เทเลยค่ะ
เทเลยนะคะ
อ่า วิเป็นสีดำเลยอ่ะ
แล้วก็คนเลยนะคะ โอ้โหคนเลย
ดมดูซิเป็นกลิ่นอะไรใช่ช็อกโกแลตไหมคะ
ช็อกโกแลตอือหือมันกินยังไงไม่รู้
หืม คาราเมลค่ะ ไม่ใช่ช็อกโกแลตกลิ่นคาราเมล อ๋อก็นี้ไงคะป๊าป๊ามันคือพุดดิ้งปกติก้นพุดดิ้งโดยทั่วไปเราต้องใส่คาราเมลเขาก็เลยทำให้เป็นลายเนี่ยหน้า shinjang ใช่ไหมแล้วเดี๋ยวก็หยอดหยอดหมวกแว่นตาจากด้วยคาราเมลแล้วก็ไปแต่งหน้าเขาแล้วกินกับคาราเมลถึงจะอร่อย
หยอดใส่แม่พิมพ์เลยนะคะ
ค่อยๆหยอดตักทีละน้อยนะคะเพราะว่ามันรูเล็กมากเลยค่ะ อืม
เยอะ
ใหญ่เกินค่ะ เราไปขอยืมที่ปาดมาจาก ที่ทำช็อกโกแลตเหรียญนะคะ แล้วก็ปาดเลยค่ะ <laughs> เออ work นี่ไม่ต้องเกลี่ย แต่เดี๋ยวต้องหยอดเพิ่มนะคะ
นะคะเราจะแช่ตู้เย็นสามนาทีนะคะกว่าจะเสร็จสามสิบนาทีค่ะ
สามสิบค่ะสามสิบ แล้วเราจะกลับมาทำทันทีเลยไหมคะสามสิบนาทีหรือจะเอาไว้หลายวันอีก
ไม่รู้ เอาไว้หลายหลายวัน สวัสดีค่ะผ่านมาหนึ่งวันเต็มๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะคะว่าพุดดิ้งของเราจะเป็นไงแค่มูลค่ะผลงาน
นี่เมื่อวานนี้ที่เขาบอกว่าให้เอาคาราเมลเนี่ยไปแช่ตู้เย็นแป๊บหนึ่งใช่ไหมคะครึ่งชั่วโมงใช่ไหมใช่ไหมคะแต่เราแช่ไปวันหนึ่งเลย
ทำไมต้องแช่นานขนาดนั้นคะแคมูล
เพราะว่าเราไม่มีเวลาเราไม่ได้ถ่ายต่อน้องพิมพ์เขาง่วงไปหลับค่ะ อ่ะ พุดดิ้งนี่เท่ากับแช่มาสี่วัน <laughs> สี่วันแล้วค่ะลูกอ่ะน้องพิมพ์ก็คว่ำนะคะคว่ำแล้วก็เอาวางวันนี้อย่าให้มันเละนะมันเสียจังเลยอ่ะอุ้ยนี่ไงออกมาแล้วค่ะมันอยู่ตรงไหนต้องอยู่ตรงนั้นนะคะขยับไม่ได้ค่ะ
มันตดก่อน
แล้วมันเกี่ยวอุ้ยนี่ไงออกแล้วค่ะเอาก้นออกแล้วค่ะก้นอุ้ย อุ้ยดึง อ่า ได้แล้วเป็นหน้า shinjang กับหมาของเขาแล้วก็ ก้นของ shinjang
อิว
<laughs> เดี๋ยวน้องพิมกินก้น shinjang นะ อ่าส่วนอันนี้คาราเมลอันนี้มันจะเป็น เราก็เอามาตกแต่งที่ตา shinjang อ่ะขอชิมก่อนเป็นยังไง
เขาเป็นไง
หวานหวานอ่านี่เดี๋ยวคุณแม่จะแกะออกมาจากบล็อกนะคะ เอาแว่น อุ๊ย แว่นเป็นแว่นตาดำไปเลย เดี๋ยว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 คุณแม่ก็ตกแต่งนิดนึง มันมีส่วนที่เกินเพราะว่าเราปาดไม่ดี อ่ะ เป็นแว่นตาดำ เอาไปใส่ให้ shinjang เลยค่ะ เออ ใส่แว่นค่ะ น้ำพิมใส่หมวกให้ shinjang ด้วย เออ ตรงนี้ <laughs> แล้วก็ใส่อะไรให้หมาดี ใส่ตัว โอ เนี่ยเหรอ เอา โอ ใส่ก้นดีกว่า โอ เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ ใส่ก้น ใส่ก้น อ่ะ X อืม อ่า ใส่ขนตาให้หมาด้วยไหม ใส่ขนตาปิ๊งปิ๊งให้หมา อ๋อ นี่มีจมูก จมูกหมา อืม เบี้ยวไปนิดนึงลูก อืม
เที่ยวลำ
ส่วนที่เหลือมัน ส่วนที่เหลือมันจะเหลือไปแล้วลูก มัน นี่ก็จะมีหมวก shinjang นะคะ มันจะมีหลายแบบ หูแมวนี่ แล้วหูแมวไปใส่ที่หมาด้วยนะ ก็มีลูกกระตา อันนี้คือมันสามารถเอาไปแต่งหน้า shinjang ได้ตามที่เราต้องการไง แต่ทีนี้เราใส่แว่นเข้าไปแล้วก็ไม่ต้องแต่งอะไรละ อันนี้ให้กิน โอ้โห เหนียวมากเลย ติดมือนะ
กินเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากหมานะคะ กินหมาก่อนเลยเอา เอามีหมาเป็นแบบนี้ อร่อยค่ะ
อุ้ยคุณแม่ขอชิมบ้างได้ไหมคะ
เย็น
เย็นเนาะ อุ้ยขอคุณแม่ชิมบ้าง คุณแม่ชิมชิ้นไหนคะ อืม อร่อยใช้ได้ อืม หอมอร่อยเลยแหละ ไม่แพ้พุดดิ้งแบบ ที่เราซื้อกินอย่างนี้เลย อืม เนาะน้องพิมเนาะ อร่อยมากอ่ะ หอม ใช้ได้ work work มากอันนี้ work อร่อย อันกินก้น